มาต่อกันที่วงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับมาร์ค มาร์เกซนะครับอดีตแชมป์โลก 8 สมัยก็คืนฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับสามารถเก็บชัยชนะในสนามนี้บิดแบบม้วนเดียวจบนะครับและก็สามารถขึ้นโพเดียมได้สำเร็จครับ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ MotoGP 2021 สนาม 15 รายการกรังปรี of the Americas ที่ Circuit of the America เมืองออสตินรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับรอบชิงชนะเลิศปรากฏมาร์ค มาร์เกซนะครับเจ้าของรถแข่งหมายเลข 93 ชาวสเปนจากเรปโซฮอนด้าออกสตาร์ทยอดเยี่ยมเลยครับทะยานจาก grid ที่ 3 ขึ้นนำอย่างรวดเร็วก่อนบิดนำแบบม้วนเดียวจบด้วยเวลา 41 นาที 41.435 วินาทีครับคว้าชัยชนะใน race นี้ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ โดยมาร์เกซนะครับประกาศศักดาด้วยการคว้าแชมป์กรังปรีออฟเดอะอเมริกาไปครองเป็นสมัยที่ 7 ของตัวเองนะครับและก็เป็นการคว้าแชมป์สนามที่ 2 ตัวเขาเองในซีซั่นนี้หลังจากก่อนหน้านี้ได้แชมป์สนาม 8 ที่เยอรมันมานะครับ ส่วนอันดับ 2 ครับตกเป็นของฟาบิโอกวาตาราโลครับนักบิดจากฝรั่งเศสทีมมอนสเตอร์ยามาฮ่านะครับก็ตามหลังมาร์เกซ 4.679 วินาทีและอันดับ 3 เป็นของฟรานเชสโกบัญญาน่านะครับนักบิดอิตาเลียนจากดูคาติเลโนโวตามหลัง 8.547 วินาทีครับ โดยฟาบิโอกวาตาราโลจากมอนสเตอร์ยามาฮ่านะครับยังนำเป็นที่1เลยครับก็มี 254 คะแนนอันดับ 2 เป็นของฟรานเชสโกบัญญาน่าจากดูคาตินะครับ202 คะแนนอันดับ 3 เป็นของโยฮันเมียจากซูซูกิครับ176 คะแนนขณะที่มาร์เกซครับทะยานขึ้นมารั้งอันดับที่ 7 บนตารางแชมเปี้ยนชิพมีทั้งสิ้น 117 คะแนน ส่วนผลการแข่งขันในรุ่นโมโต2ก้องสมเกียรติจันทรานะครับยอดนักบิดจาก Honda Race to the Dream นะครับควบรถหมายเลข 35 ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 15 ครับก่อนจะสร้างผลงานยอดเยี่ยมบิดเข้าป้ายอันดับที่ 14 ตามหลังผู้ชนะอย่างราอูล เฟร์นันเดสเพียง 23.247 วินาทีครับรั้งอันดับ 17 บนตารางแชมเปี้ยนชิพมีทั้งสิ้น 37 คะแนนโดยการแข่งขันสนามถัดไปของ MotoGP นะครับจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 22-24 ตุลาคมนี้ที่มิซานโนเวิลด์เซอร์กิตมาโกซิมอนเซลลี่นะครับในอิตาลีในรายการเอมิเลียโรมันยากรังปรีสครับ